เปลี่ยนจากมะม่วงสุกที่มันเปรี้ยวไม่หวานมาก ให้กลายเป็นมะม่วงสุกที่หวานน่าทานนะคะเพื่อนๆค่ะช่วงนี้เป็นช่วงหน้ามะม่วงออกเยอะมากๆเลยนะคะ เมื่อวานแค่เลไปตลาดนัดมาเนี่ยแค่เลไปซื้อมะม่วงกับข้าวเหนียวมาเพื่อที่จะกินนะคะ แต่พอปอกมะม่วงแล้วปรากฏว่ามะม่วงข้างในเนี่ยเนื้อมันยังแข็งๆอยู่เลยแล้วมันมีอาการเปรี้ยวๆแสดงว่าแม่ค้าเขาน่าจะบ่มแก๊สมานะคะ และถ้าเราได้มะม่วงแบบนี้มานะคะ เราจะทิ้งมันก็เสียดายเนาะเพราะว่ามะม่วงเนี่ยมันก็ยังไม่ได้สุกเต็มที่แล้วก็หวานเต็มที่นะคะค่ะก็เดี๋ยวคลิปนี้นะคะเราจะมาเปลี่ยนมะม่วงที่ว่ามันเปรี้ยวๆเนี่ยให้กลับกลายเป็นหวานเจี๊ยบภายในชั่วข้ามคืนนะคะมีเคล็ดลับง่ายๆค่ะไม่เสียตังค์สักบาทแต่ก่อนจะไปรับชมนะคะแค่เลก็ฝากทุกท่านเลยที่เข้ามาช่วยกดติดตามให้กับทางช่องของแค่เลด้วยนะคะค่ะเคล็ดลับของเราก็คือขี้เถ้าจากเตาถ่านเตาฟืนของเรานั่นเองค่ะขี้เถ้าเนี่ยมีประโยชน์เยอะแยะมากมายเลยนะคะเพื่อนๆแค่เลเคยทำคลิปไว้หลายคลิปแล้วนะคะในประโยชน์ของขี้เถ้าเนี่ยใช้เรื่องในครัวได้เยอะเลยนอกจากจะใช้เรื่องในครัวแล้วนะคะยังสามารถทำให้ผลไม้หวานได้ด้วยค่ะขั้นตอนแรกเลยนะคะเราก็จะต้องปาดหัวมะม่วงแบบนี้ค่ะมะม่วงที่แค่เลใช้เนี่ยเป็นพวกมะม่วงน้ำดอกไม้นะคะเพื่อนๆค่ะมันก็จะไม่หวานมากเนาะเนื้อมันยังแข็งๆอยู่ปาดหัวแบบนี้ได้เลย ค่ะปาดให้หมดเลยนะคะเสร็จเรียบร้อยค่ะก็นำมะม่วงที่เราปาดไว้เมื่อสักครู่นี้มาจุ่มลงบนขี้เถ้าได้เลยค่ะจุ่มให้หนาๆได้เลยนะคะสาเหตุที่ขี้เถ้าเนี่ยทำให้มะม่วงหวานก็เพราะว่าขี้เถ้าเนี่ยเป็นโพแทสเซียมค่ะโพแทสเซียมคืออะไรโพแทสเซียมก็คือสารแห่งความหวานนั่นเองค่ะนอกจากจะทำให้มะม่วงหวานแล้วผลไม้อย่างอื่นก็สามารถทำได้นะคะอย่างเช่นมะละกอค่ะมะละกอที่ไม่หวานนะคะเมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะจากนั้นเราก็จะตั้งพักไว้นะคะทั้งหมดหนึ่งคืนตั้งไว้ในครัวเลยไม่ต้องเอาไปแช่ตู้เย็นนะคะวางไว้แบบนี้ได้เลยค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูกันนะคะว่ามะม่วงเปรี้ยวๆเนี่ยพรุ่งนี้เช้าจะมีความหวานมากขึ้นขนาดไหนนะคะ ค่ะอันนี้แค่เลทิ้งไว้ทั้งหมดหนึ่งคืนแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะตรงปลายที่เราปาดแล้วก็จุ่มขี้เถ้าเนี่ยมันก็จะเริ่มเหี่ยวๆแล้วเห็นไหมคะจากนั้นก็นำไปล้างน้ำเปล่าทำความสะอาดให้เรียบร้อยค่ะเมื่อล้างน้ำเปล่าเสร็จแล้วนะคะก็นำมาปอกย้ำนะคะต้องล้างก่อนนะถ้าปอกโดยที่ไม่ล้างเดี๋ยวขี้เถ้ามันจะติดเนื้อมะม่วงได้นะคะค่ะปอกไปได้เลยเดี๋ยววันนี้แค่เลจะเอาออกมากินกับข้าวเหนียวที่ซื้อมาเมื่อวานเนาะมะม่วงเนี่ยจะหวานเจี๊ยบเลยค่ะเพื่อนๆค่ะหวานเพิ่มขึ้นมากกว่าเมื่อวานเยอะเลยเพื่อนๆลองเอาไปทำกันดูนะคะ